นะตั้มสิทธาเบื้อบังเกิดนะ
วินาทีที่ เอฟ ซี ทั่วโลก รอคอยนะครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับผม นี่แหละครับผม
ลบทางลบทาง
โอ้ได้รับดอกไม้เยอะแยะเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
นั่งลงนั่งลง ข้างหน้านั่งลง
โอเคค่ะทนายตั้มคะวันนี้ การประกันตัวเรียบร้อยแล้วอยากพูดอะไรและลุงพลอยากพูดอะไรกับสังคมคะ
อ่าครับวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับกับลุงพลนะครับก็คือตั้งแต่เช้านะครับที่ที่เรามายื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับก็ทราบว่าทางเจ้าพนักงานตำรวจนะครับแล้วก็ทางแม่ของน้องชมพู่เนี่ยมาคัดค้านนะครับเอ่อตอนเที่ยงเนี่ยตอนผมออกไปทานข้าวเจ้าที่ก็โทรมาตามนะครับว่าให้ให้กลับมานะครับเพราะว่าศาลจะมีการไต่สวน นะครับปรากฏว่าก็ทางฝ่ายทางทางฝ่ายผู้คัดค้านนะครับเขาก็มีพยานมาทั้งหมดสามปากนะครับก็คือแม่ของน้องชมพู่นะครับแล้วก็พยานที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคนก็คือเจ้าพนักงานตำรวจนะครับก็ แม่น้องชมพู่เนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยลุงพลนะครับแล้วก็ที่เขียนคำร้องเนี่ยได้รับความแนะนำจากตำรวจนะครับเขายอมรับในศาลแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการข่มขู่กันมาก่อนเลยนะครับไม่เคยมีการข่มขู่ทั้งพยานทุกคนนะครับส่วนเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นมากนะครับอย่างแรกเลยเขายอมรับนะครับว่าวันที่สองเนี่ยเราไปมอบตัวที่สตชนะครับเป็นการมอบตัวนะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่ลุงพลเนี่ยเอ่อจะถูกออกหมายจับนะครับตอนที่ทราบเนี่ยคือวันที่สองนะครับลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีมาก่อนนะครับ แสดงว่าการที่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไปขอออกหมายจับ นะครับโดยอ้างเหตุหนึ่งนะครับคือว่าเรายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วก็หลบหนีเนี่ย ซึ่งเป็นความเท็จ นะครับเดี๋ยวไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราน่าจะมีการดำเนินการต่อไปนะครับเพราะว่าการไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับถ้าเกิดเราไปยื่นในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงนะครับอย่างไปบอกว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติการหลบหนีแต่จริงๆแล้วไม่เคยมีนะครับทำให้ศาลเนี่ยหลงผิดนะครับในการ เอ่อออกหมายจับได้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องคราวหน้าที่ผมมานะครับผมคงจะมาดำเนินคดีนะครับกับตัวตำรวจที่มาขอหมายจับนะครับในเรื่องของการละเมิดหน้าศาลแล้วก็ดำเนินคดีอาญาต่อนะครับ
จะจะยังประเด็นเดียวกันเนี้ยจะยังไปพบกรรมาธิการครับ
ไปครับไปครับเพราะว่าได้มีการนัดหมายไว้แล้วเดี๋ยววันอังคารนะครับเดี๋ยวจะชวนลุงพลกับป้าแตนไปด้วยนะครับก็ไปคุยกับทางกรรมาธิการจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ประเด็นเรื่องออกหมายจับมันมีการจับด้วยนะครับแล้วก็การควบคุมตัวลุงพลที่สตชนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยเรายืนยันนะครับว่ามันคือการมอบตัวแต่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเอากุญแจมือมาล็อกคือมันเป็นตามปวิอาญานะครับว่าถ้าเกิดว่าการ การจับกุมเนี่ยมันจะต้องทำเท่าที่จำเป็นนะครับของเราเนี่ยเราเรายินดีเข้าไปมอบตัวอยู่แล้วนะครับแต่การปฏิบัติของตำรวจเรื่องนี้มีฎีกาอยู่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ตำรวจยอมรับว่าขณะนั้นเป็นการมอบตัวไม่ใช่การจับแต่ศาลพิจารณาอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประกันไหม
ก็ศาลก็พิจารณาทุกอย่างเพราะว่าวันนี้เราไต่สวนเนี่ยคือสามปากตอนแรกผมเนี่ยอยากจะเอ่อเอาพยานด้วยนะครับแต่ทีนี้ผมขออนุญาตศาลถามค้านพยานทุกปากนะครับ พอถามค้านเสร็จเนี่ยผมคิดว่ามันพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เอาพยานเพิ่มก็ขอให้ลุงพลลุงลุงพลเนี่ยนะครับเอ่อได้มีการแถลงต่อศาลนะครับว่าไม่เคยหลบหนีไปไหนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับทำไมถึงเพิ่งจะมากลัวกันตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยไปไปข่มขู่ใครเลยนะครับก็แถลงให้ศาลเห็น นะครับว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
เรียนถามลุงพลค่ะวันนี้อยากพูดอะไรกับสังคมคะลุงพล
ก็อันดับแรกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความเป็นธรรม แล้วก็ อ่า จะเป็นคดีนี้นะครับแล้วก็จะ อย่างตามกระบวนการนะครับ
มันมัน
ก็ จะ นะครับ ทนายตามสัญญาต่อไปครับ
มันอัดอั้นตันใจไหมลุงกับสิ่งที่เกิด
เหมือนลุงพลจะพูดไม่ออกนะครับ คงจะตื้นตันใจนะครับผม
ใช่ข้อเท็จจริง
เหมือนน้ำตาคลอเบ้าเลยนะครับ
มัน อ่า
เนี่ย
ก็ตอบได้คำเดียวดีใจครับที่ได้ ที่จะได้มีโอกาส
ลุงมองว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้ค่ะที่เข้าสู่กระบวนการศาลแล้วเนี่ยในการต่อสู้คดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ
ก็เท่าที่ผมได้ดูนะครับวิธีการทำงานของ ศาลมุกดาหารนะครับ ท่านก็มีความยุติธรรมมากนะครับ
หน้าตาก็ยัง
ก็ต้องยกย่อง
สดชื่นอยู่นะครับ แต่จะอิดโรยนิดหน่อยเนาะ
การประกันตัว
คือเรื่องการ
ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่
หลับนอนเนาะ คนอยู่ข้างในบางทีอาจจะนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องหลบหนีนะครับผมก็ยังเป็นคนธรรมดาทำมาหากินธรรมดา อันนี้มันเป็นความเท็จครับเพราะว่าผมที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็มีการไลฟ์สดถ่ายทอดทำคลิปอะไรต่างๆนานาทุกอย่างก็คือ มันมีการอ่าเปิดเผยตลอดแทบจะเหลือแต่แค่เวลาเดียวที่ผมไม่ได้เปิดเผยคือเวลาผมนอน
คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอ่อที่ไปให้ข่าวหรือไปที่โซเชียลกับพยานหลักฐานในศาลเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงวันนี้นะครับพยานทุกปากไม่มีใครยืนยันเลยว่าลุงพลเนี่ยไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไปข่มขู่นะครับแต่ว่ามีการนำเสนอข่าวแล้วก็ขอคำร้องขอออกหมายจับไปแบบนี้นะครับผมถึงบอกทุกคนไงครับว่าให้ดูพยานหลักฐานก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินลุงพลนะครับให้ผมได้ทำหน้าที่ทนายความนะครับเอาความจริงออกมาว่าเรื่องราวเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ตำรวจที่ทางทนายความจะดำเนินคดีกลับ ไหนอะ
ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับกับการยื่นคำร้องขอออกหมายจับนะครับเพราะผมมองแล้วยื่นคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องที่เป็นเท็จนะครับทำให้ศาล หลงเชื่อนะครับว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับวันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับแบบลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยแต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่า ลุงไม่มีใครทราบเรื่องหมายจับจนเข้าไปที่บ้านตอนหกโมงเช้าในวันที่สองนะครับแล้วลุงพลจะไปทราบได้ยังไง นะครับ
ตำรวจที่ว่าถึงนี่รวมไปถึงผบตรด้วยไหมคะ
นี่นะครับ
ก็ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับที่จะดำเนินคดีที่ตอนที่มีการจับกุมลุงพลเนี่ยคือเจ้าพนักงานตำรวจที่เซ็นชื่อในบันทึกจับกุม นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็น